ครับ เพราะครั้งที่แล้วทำไปแผงซ้ายทำหมดแล้ว10ข้อ พี่ว่าวันนี้เราทำให้หมดทุกข้อเลยนะ ก็เป็นการเตรียมตัวให้เตรียมสอบด้วยนะครับ เขากำหนดค่าให้ครับ รูท2เนี่ยมีค่า 1.414 แต่ว่าจริงๆแล้วรูท2เป็นอตรรกยะ อันนี้คือค่าประมาณของเขานะฮะเขาบอกว่าจงหาค่ารูท50ครับทำยังไง
50ก็คือ25คูณ2
เก่งมาก
แล้วก็แยกส่วน25เป็น5คูณ5 ก็คือ5รูท2
ถูกต้อง เยี่ยม แล้วรูท2มีค่าเท่าไหร่นะ
รูท2มีค่า 1.414
เอาไหม5คูณเลยได้เท่าไหร่
ก็ออกได้ แป๊บนึงนะครับต้องใช้สมอง
<laughs>
7070
ทศนิยมแปะยังไง
7.070
ตอบข้อ
ตอบข้อ1ครับ
เก่งมาก จบเห็นไหมง่ายละตาย นะฮะ ไปต่อเลยนะ ข้อ12ครับ12คิดยังไงนี่ อ่านโจทย์ก่อน กำหนดให้รูท2เท่ากับ 1.4 อันนี้คือแล้วแต่แต่ละข้อเขากำหนดนะรูท3เท่ากับ 1.7 จงหาค่าของรูท54คล้ายข้อเมื่อกี้เลย แป๊บหนึ่งโทษที
ครับ
รูท54คล้ายข้อเมื่อกี้เลยรูท54เท่ากับอะไร เราจะ
27คูณ2ครับ
มาคิดตรงนี้ก่อน อะไรนะ
27คูณ2ครับ
27คูณ2โอเค แล้วไงต่อ
27คือ3คูณ9 9คือ3คูณ3
จบ เพราะนั้นคำตอบคือรูท54คือ
3คูณรูท2คูณรูท3
เก่งมาก หรือพูดง่ายๆมันก็คือ3รูท6อ่ะใช่ป่ะ เพราะว่ารูท2คูณรูท3ได้รูท6นะฮะ เราก็แทนเลย รูท2คือ 1.4 รูท3คือ 1.7 ครับผมคิดเลขเยอะหน่อย แอบดู choice นิดนึงดิ choice ลงท้ายด้วย4เหมือนกันหมดเลยอ่ะ ขึ้นต้นด้วย7เพราะนั้นมันต่างกันแค่ตัวที่2อะครับ ยังไงก็คงต้องคูณแหละสภาพนี้ปะคูณกันเถอะ
ครับ ครับ
3คูณ 1.4 แล้วกันได้เท่าไหร่
3คูณ1.4 4.2
แล้วเราค่อยเอา 4.2 คูณ 1.7 แบบตั้งคูณแล้วกันนะ อ่ะคูณเลย7 2 14ใส่4ทด1ใช่ไหม
ครับ
7 3 28 7 4 28 29แล้วก็2แล้วก็4รวมกันลงท้ายด้วย4ตามมาด้วยเลข1ทดไป1ข้างหน้าเป็นเลข7ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
2ตำแหน่ง 7.14 ตอบข้
ตอบข้อสองครับ
อ2ถูกต้องโอเค ไม่ยากเพราะนั้นถ้าเกิดเจอโจทย์อย่างนี้ก็ทำได้แน่ๆนะครับ